ใจเราที่ไปมีความรู้สึกกับสิ่งต่างๆในโลกรู้สึกแค่สามอย่างนี้เท่านั้นอื่นจากนี้ไม่มีเรามาฟังความจริงในโลกนี้ดีๆสิ่งสำคัญที่สุด ของ การมีชีวิตสิ่งสำคัญที่สุดที่ชีวิตจะต้องเรียนรู้ ก็คือการเรียนรู้ความรู้สึก ชีวิตสำคัญที่สุดที่ความรู้สึก อย่างอื่นไม่มีอะไรสำคัญ และความรู้สึกที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกทางใจ นะ รองลงมาก็ความรู้สึกทางกาย ความรู้สึกก็มีอยู่แค่สองคือ ทุกข์กับไม่ทุกข์ ด้านร่างกายเราก็มีความรู้สึกทุกข์กับไม่ทุกข์มีเท่านี้ไม่มีอะไรจากนี้ร่างกาย ไม่ทุกข์ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุขสบายใช่ไหม เออถ้าทุกข์มันก็ทรมานเนาะทุกข์ทรมานอย่างร่างกายเราทุกข์มากๆทรมานมากๆโอ้โหทุกข์ทรมานเนาะพอมันหายทุกข์เป็นไง โอ้มันสุขสบายเลยเนาะ ปวดหัวมากๆมากๆปวดฟันมากๆมากๆทรมานไหมทรมานพอมันหายเป็นไง สบายไหมสบายเลยเห็นไหมจะเรียกว่าสบายก็ไม่สบายก็ได้ถ้าไม่สบายคืออะไรคือทุกข์ สบายคืออะไร คือไม่ทุกข์ใช่ไหม หรือเรียกว่าทุกข์กับสุขก็ได้ใช่ไหม นี่ร่างกายนะ ด้านจิตใจก็เหมือนกัน ด้านจิตใจก็มีแค่สองนะ ทุกข์กับไม่ทุกข์เท่านี้ทุกข์มันก็ไม่สบายใช่ไหมถ้าไม่ทุกข์เป็นไงสบายไหมสบายสุขสบายหรือทุกข์กับสุขเท่านั้นแหละใช่ไหมไม่ทุกข์ก็คือสุข ทุกข์ก็คือทุกข์เนาะ หรือทุกข์ก็คือไม่ชอบสุขเป็นไงชอบจะเรียกอย่างนี้ก็ได้ ทุกข์ก็คือผลักสุขก็คือดูดทุกข์ก็คือเกลียด สุขก็คือรักก็ได้ถ้าแท้จริงๆก็คือมันมีแต่ทุกข์กับไม่ทุกข์เท่านั้นแหละ ด้านจิตก็มีอยู่เท่านี้ทุกข์กับไม่ทุกข์จิตนี่แรงเท่ากับดินเท่ากับดินกายนี่แรงเท่ากับฝุ่นปลายเล็บความแรงของความรู้สึกพระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงต้องเรียนรู้ สภาพในจิต ให้สำคัญ ในจิตของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสามลักษณะนะมีทุกข์ไม่ทุกข์ชั่วคราวกับไม่ทุกข์ยั่งยืนหรือไม่ทุกข์ถาวรไม่ทุกข์ชั่วคราวกับไม่ทุกข์ถาวรอะไรดีกว่าอ่าถาวรดีกว่าใช่ไหมน่าได้น่าเป็นน่ามีกว่าแต่ส่วนใหญ่คนได้ความไม่ทุกข์ใจเนี่ยแบบถาวรหรือแบบชั่วคราวแบบชั่วคราวแต่แบบถาวรมันก็ดีกว่าแบบชั่วคราวแบบถาวรเนี่ยโอ้โหมันดีที่สุดแต่ถ้าไม่รู้วิธีทำมันก็จะได้แต่แบบชั่วคราวแบบชั่วคราวนี่มีเรียนกันทั่วไปมีทำกันทั่วไปแต่แบบถาวรเนี่ยไม่ได้มีทั่วไปจริงๆความต้องการสูงสุดของชีวิตคืออะไรต้องการไม่ทุกข์ถาวรใช่ไหมคือสุขสบายใจนี่ถาวรใช่ไหมต้องการให้ได้อันนี้เท่านั้นแหละนี่คือสิ่งที่ต้องการสูงสุดของชีวิตแต่ละชีวิตทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้เกิดสภาพที่ไม่ทุกข์ถาวรให้มันมั่นคงยั่งยืนเนาะทุกคนอยากได้ สุขยั่งยืนความไม่ทุกข์หรือว่าสุขที่ยั่งยืนใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ที่แต่ละคนแสวงหาแท้ที่จริงแล้วเนี่ยใจเราที่ไปมีผลต่อสิ่งเหล่านั้นใจเราที่ไปรู้สึกต่อสิ่งต่างๆต่างๆต่างๆในโลกนี่มันมีแค่สามเท่านั้นเองคือ ทุกข์ไม่ทุกข์ชั่วคราวกับไม่ทุกข์ถาวรอื่นจากนี้ไม่มีใจเราที่ไปมีความรู้สึกกับสิ่งต่างๆในโลกรู้สึกแค่สามอย่างนี้เท่านั้นอื่นจากนี้ไม่มี